สวัสดีค่ะ ใครๆก็เข้าครัววันนี้นะคะ จะเอาเมนู Hat Cookie มาฝากเพื่อนๆกันค่ะ หรือว่าเป็นคุกกี้รูปหมวกเป็นหมวกผีสิงสำหรับต้อนรับเทศกาล Halloween ที่กำลังจะมาถึงนี้เนาะ ตัวนี้ค่ะเราจะใช้เป็นคุกกี้สำเร็จรูปค่ะ แล้วก็จะตกแต่งตัวหมวกอะค่ะด้วยช็อกโกแลตกัน ยังไงเดี๋ยวเราไปดูส่วนผสมและวิธีทำกันเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูส่วนผสมสำหรับเมนู Hat Cookie กันเลยค่ะ ส่วนแรกจะใช้เป็นดาร์กช็อกโกแลตคุกกี้สำเร็จรูป ช็อกโกแลตสามเหลี่ยม white chocolate ดาร์กช็อกโกแลต และสีผสมอาหารจุบใช้สีน้ำเงินกับสีแดงค่ะ เดี๋ยวเราไปลงมือทำกันเลยค่ะค่ะ เดี๋ยวเรามาลงมือทำตัว Hat Cookie กันเลยนะคะ หรือว่าคุกกี้รูปหมวกแม่มดค่ะ ตัวหมวกนะคะ จุ๊บจะใช้เป็นช็อกโกแลตสำเร็จรูปที่เป็นรูปสามเหลี่ยมค่ะ แล้วเดี๋ยวจุ๊บจะชุบด้วยตัวดาร์กช็อกโกแลตนะคะ แล้วก็มี white chocolate ค่ะ แต่เดี๋ยวสองตัวนี้นะคะ จุ๊บจะเอาเข้าไมโครเวฟก่อนค่ะ อยู่ที่จะเอาเข้าค่ะ ให้มันละลายประมาณ สิบถึงยี่สิบ วินาทีค่ะ เดี๋ยวเสร็จแล้ว แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันค่ะค่ะ จุ๊บก็ได้เอาตัวช็อกโกแลตนะคะ ไปละลายเรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปค่ะ เราจะมาชุบตัวหมวกกันนะคะ จุ๊บก็ใช้ช็อกโกแลตสำเร็จรูปแบบนี้เนาะ ที่เป็นรูปสามเหลี่ยมค่ะ แล้วเดี๋ยวจุ๊บก็จะนำตัวนี้ค่ะ ชุบตัวช็อกโกแลตที่เราละลายไว้ ส่วนตัว white chocolate อะค่ะ จุ๊บแนะนำให้เพื่อนๆชุบประมาณสองรอบนะคะ จะดีกว่าค่ะ เนี่ยค่ะ ประมาณนี้ค่ะ แล้วก็ส่วนอันนี้นะคะ พอเวลาเราชุบกับตัว white choc อะค่ะ มันยังจะเห็นสีช็อกโกแลตอยู่อะค่ะ จุ๊บเลยแนะนำให้ชุบสองรอบดีกว่า อุณหภูมิตัวช็อกโกแลตที่เราชุบอะค่ะ จะต้องไม่ร้อนเกินไปนะคะ เพราะไม่งั้นเดี๋ยวจะทำให้ช็อกโกแลตสำเร็จรูปอันนี้ค่ะ ละลายได้ค่ะ เนี่ยค่ะ จุ๊บก็ชุบประมาณนี้เลย เดี๋ยวจุ๊บจะเอาเข้าช่องเย็นค่ะ แช่เอาไว้ให้เซ็ตตัว สิบถึงยี่สิบ นาทีค่ะ แล้วเดี๋ยวเราเอาออกมา แต่ส่วนตัว white chocolate อะค่ะ ประมาณ สิบ นาทีพอ แล้วเดี๋ยวจุ๊บก็จะมาชุบอีกรอบนึงค่ะ แล้วก็เอาไปแช่เย็นอีกรอบนึง เดี๋ยวขอตัวไปทำส่วนที่เหลือก่อนค่ะ แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันค่ะค่ะ ระหว่างที่เรารอตัวช็อกโกแลตเนาะที่เราชุบตะกี้เซ็ตตัวค่ะในตู้เย็นเลยเราก็จะมาผสมสีไว้ตกแต่งกันค่ะ จุ๊บเลือกเป็นสีชมพูกับสีน้ำเงินค่ะ อันนี้นะคะก็เป็น เอ่อ เขาเรียกว่าอะไร เป็นช็อกโกแลตอะค่ะ white chocolate ที่เหลือจากที่จุ๊บชุบตะกี้ค่ะ จุ๊บก็แบ่งไปเป็นสองส่วนเนาะ แล้วก็เดี๋ยวจะมาผสมสีกัน เดี๋ยวอันนี้จะเป็นสีชมพูนะคะ หยดไม่ต้องเยอะมากนะคะ ทีละนิดค่ะ เพราะว่าตัว white choc ของเราไม่ได้มีเยอะมากเนาะ แล้วก็คนเราเลยค่ะเนี่ยค่ะ จุ๊บอยากได้เป็นสีอารมณ์พาสเทลนิดนึงก็ผสมไม่ค่อยเยอะค่ะ ก็จะได้เป็นสีอ่อนๆประมาณนี้เลยค่ะแล้วก็อันนี้จะเป็นสีฟ้าสีน้ำเงินนะคะ เดี๋ยวผสมเสร็จแล้วอะค่ะ จุ๊บก็จะใส่ถุงบีบค่ะ แล้วก็เดี๋ยวจะเอามาบีบตรงรอบๆหมวกค่ะ นี่ค่ะ จุ๊บก็ผสมเสร็จแล้ว โอเคค่ะ เดี๋ยวจุ๊บขอตัวไปใส่ถุงบีบค่ะ แล้วเดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนต่อไปกันค่ะ ค่ะ ตัวช็อกโกแลตนะคะ ที่เราชุบไว้ค่ะ ก็ได้เสร็จตัวเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปนะคะ จุ๊บก็จะมาตกแต่งตัว Hat Cookie กันเลยค่ะ อย่างอื่นเลยก็จะมีนี่เลยค่ะ คุกกี้ช็อกโกแลตเนาะ ที่จุ๊บเตรียมเอาไว้ แล้วก็ตัวหมวกก็คือคุกช็อกโกแลตสามเหลี่ยมค่ะ อันนี้ หลักๆแล้วอะค่ะ ก็คือเราจะวางตัวหมวกอะค่ะ ไว้ตรงกลาง เพื่อที่จะทำให้เป็นเหมือนสามเหลี่ยมเนาะ เหมือนหมวกแม่มด แล้วก็เดี๋ยวตัวนี้ค่ะ จุ๊บก็จะวางตรงรอบ เพื่อที่จะให้มันเขาเรียกว่าอะไรไม่กลืนกัน เพราะว่าอันนี้จะเป็นสีน้ำตาล แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นสีน้ำตาลเนาะ เดี๋ยวก่อนอื่นเดี๋ยวเราจัดอันนี้กันก่อนค่ะ ช็อกโกแลตนะคะ จุ๊บก็แช่ไว้อยู่ที่ประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีค่ะ ในช่องฟรีซให้มันเซ็ตตัวเร็วขึ้น อันนี้ตัดไม่ต้องใหญ่มากนะคะ เนี่ยค่ะ แล้วเพื่อนๆก็บีบเป็นวงกลมลงไปเลย บีบแบบนี้ก่อนนะคะ ค่อยใส่ตัวช็อกโกแลตลงไปค่ะ แล้วก็ค่อยใส่ลงไปแบบนี้ค่ะ แล้วก็บีบรอบอีกนิดนึง เพื่อที่จะปิดตัวชั้นมันเลยค่ะ นี่ค่ะ พอได้แบบนี้แล้ว เดี๋ยวเราก็จะเอาอันนี้ไปเซตตัวในตู้เย็นอีกทีหนึ่งนะคะ แล้วเดี๋ยวจุ๊บจะทำตัว white choc ให้ดูค่ะ นี่จุ๊บเอาไว้ตรงนี้ก่อน อันนี้เป็นตัว white choc ค่ะ เหมือนกันเลยค่ะ เดี๋ยวเราตัดแบบนี้ เนี่ยค่ะ แล้วเราก็ค่อยเก็บรายละเอียดทีหลัง นี่ค่ะ เดี๋ยวเรารอให้สองตัวนี้เซตตัวให้เสร็จก่อนแล้วกันเนาะ แล้วเดี๋ยวเราจะมาตกแต่งอีกรอบนึงค่ะ เดี๋ยวจุ๊บขอตัวไปทำส่วนที่เหลือก่อนละกันค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาตกแต่งนะคะ ตัว Hat Cookie กันเลยค่ะ อันนี้จุ๊บจะตกแต่งตากับปากนะคะ จุ๊บก็ใช้เป็น white chocolate ค่ะ แล้วก็จะมี dark chocolate อันนี้ ส่วน white choc ค่ะ จุ๊บก็จะเข้าไมโครเวฟเหมือนกับที่ผ่านๆมาเลย แล้วก็เอามาใส่ถุงบีบค่ะ อันนี้นะคะ เดี๋ยวจุ๊บจะตัดปากแบบเล็กค่ะ ไม่ต้องใหญ่มากนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวจะทำเป็นดวงตากัน เนี่ยค่ะ สำหรับ white choc ก็ค่ะ เดี๋ยวจุ๊บจะบีบตาค่ะ ตัวที่เป็นช็อกโกแลตแบบนี้ จุ๊บทดลองบีบก่อนหนึ่งอันเนาะ เนี่ยค่ะ นี่ค่ะ ก็จะได้เป็นหน้าประมาณนี้ ถ้าเป็นตัว white chocolate เนาะ สำหรับตัว dark choc ค่ะ จุ๊บก็จะบีบสำหรับที่เป็นด้านนี้ ด้านสีขาว แบบนี้ค่ะ โอเค เดี๋ยวจุ๊บขอตัวไปทำอันที่เหลือนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาจัดจานเสิร์ฟกันเลยค่ะค่ะ เสร็จแล้วนะคะ สำหรับตัว Hat Cookie ค่ะ หรือว่าเป็นหมวกผีสิงนั่นเองนะคะ คล้ายๆหมวกแม่มดเนาะ ที่แบบว่าออกมาจากอะไรอะเนี่ย บ้านผีสิงอะไรประมาณนี้เลย อันนี้ก็เหมือนยักษ์ใหญ่เนาะ สำหรับวิธีทำค่ะ และอัตราส่วนเพื่อนๆเข้าไปดูได้เลยค่ะ ที่เว็บไซต์ fruit travel dot t v ค่ะ สำหรับวันนี้จะไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย